พี่น้องจ้ากราบสวัสดีจ้ามื้อนี้ทัดดาวพามาโรงเรียนมัธยมของทัดดาวด้วยจ้ะพี่น้องโรงเรียนมัธยมประจำตำบลเนาะจ้ะพี่น้องเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเนาะจ้ะพี่น้องจ้าตอนเรียนมัธยมทัดดาวก็ได้มาเรียนต่ออยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าข้างหลังทัดดาวนี่ ข้างหลังทัดดาวนี่สิเป็นอาคารหลังใหม่เด้อจ้ะพี่น้องสมัยทัดดาวเรียนนั่นยังบ่มีอาคารนี่เนาะจ้ะพี่น้องก็คิดว่าสิเป็น อาคารซีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นอาคารซีหลังใหม่เนาะสมัยทัดดาวเรียนนั่นยังบ่มีอาคารนั่นสองชั้นหลังนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะพี่น้องหลังจากที่ทัดดาวเรียนจบจากโรงเรียนอนุบาลลำนาลายอยู่ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีทัดดาวก็มาต่อมัธยมศึกษาอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสมัยที่ทัดดาวมานั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าทัดดาวก็มา สมัครเรียนอยู่อาคาร2นี่นะจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้า อันนี้เป็นอาคาร2เด้อจ้ะพี่น้องทัดดาวก็สิมาสมัครเรียนอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องตอนนั้นก็สิเป็นไฟเขาเอิ้นไฟหยังเนาะไฟ หยังก่อนเนาะที่ว่ารับสมัครนักศึกษาเนี่ย
ฝ่ายวิชาการธุรการ
ไฟวิชาการตอนนั้นก็สิเป็นอาจารย์ อุบลสินธุโคตรเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าตั้งสมัยนั้นตอนที่ว่าอาจารย์เรายังบ่เกษียณเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะทัดดาวก็มาสมัครเรียนอยู่นี่เนาะอาคาร2นี่ล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็ ตอนสมัยนั้นนี่มันก็สิมีต้นบักขามใหญ่อยู่ซื่อนี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ มีอันต้นบักขามใหญ่ต้นบักขามใหญ่อยู่ซื่อนี่แล้วหม้องนี้ก็สิเป็นสนามตะกร้อเนาะจ้ะพี่น้องแล้วสนามบอลเล่ก็คือหม้องนั้นสนามบอลเล่เก่าเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเว้าแบบว่า ก็สิอธิบายพอคร่าวๆให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องก็สิพามาเยี่ยมเยียนสถานศึกษาเก่าของทัดดาวนี่ล่ะจ้าว่าทัดดาวเรียนจบมัธยมอยู่ไสก็คือบ้านละหานนาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่สมัยตะกี้คนเขาก็ยังนิยมเรียนกันแบบว่าเรียนอยู่นำบ้านเจ้าของเนาะยังบ่นิยมไปเรียนแบบว่าในเมืองจังซี่นะนักเรียนก็สิหลายห้องนึงก็30กว่าคนพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ละห้องสมัยทัดดาวเรียนน่ะก็มีนักเรียน200กว่าคนรวมเบิดทั้งโรงเรียนทั้งอนุบาลเกือบ300คนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า300ขาดหน่อยเนาะสมัยนั้น สมัยตอนที่ทัดดาวอยู่นั่นก็สิเป็น ผู้บริหารนี่ก็สิเป็นผอ.สวัยนาสาธรเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นผู้บริหารโรงเรียนบ้านละหานนาสมัยที่ทัดดาวมาศึกษาอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมี สังอาจารย์นั่นปีชาดีล้วนเนาะจ้ะเป็นอาจารย์ที่สอนฝ่ายประถมแต่ว่าเป็นผู้ที่ว่าเป็นอาจารย์ที่แบบว่า เว้าง่ายๆภาษาบ้านๆเฮาก็คือว่าคอยดูแล support ทัดดาวเองนั่นล่ะจ้ะพี่น้องคอยแบบว่า ซอยเหลือด้านต่างๆบ่ว่าสิเป็นด้านปัจจัยบ่ว่าสิเป็นด้านเฮาขาดแคลนอิหยังจั่งซี้เนาะอาจารย์ก็ยื่นมือเข้ามาซอยจั่งซี้ล่ะจน เรียนจบแล้วอาจารย์ก็ พาทัดดาวนี่ไป สมัครต่ออยู่วิทยาลัยเกษตร อยู่อำเภอมันจานั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอาจารย์เพิ่นก็ดีเนาะจ้ะพี่น้องแต่ซุมื้อนี้ทัดดาวก็บ่ได้มีโอกาสที่สิตอบแทนนั่นบุญคุณของอาจารย์เนาะจ้ะพี่น้องอาจารย์ก็ได้ล้มป่วยแล้วก็ได้ จากไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นเสื้อวิทยาลัยเกษตรเนาะทัดดาวก็ยังเก็บไว้เนาะพี่น้องผ่านมาเกือบสิ20ปีแล้วก็ยังเก็บไว้อยู่คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็อันนี้ก็สิเป็นสนามฟุตบอลเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็สิมี ต้นนนทรีเนาะจ้ะพี่น้องต้นนนทรีนี่ยังบ่ใหญ่เด้สมัยนั้นแล้วก็สิมีต้นแปลงขวดเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็ยังอยู่คือเก่าสัญลักษณ์ทัดดาวก็จำได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ นี่ก็สิเป็นอาคารหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องอาคารใหม่อาคารหลังแรกแล้วก็ ฝั่งนี่ก็สิเป็นอาคารสองเนาะจ้ะแล้วก็สิเป็นหน้าเสาธงหน้าเสาธงนี่ก็สิยังอยู่คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมีอาคารมัธยมเด้อจ้ะม.1 ม.2 ม.3เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะฝั่งทางด้านทิศตะวันตกแต่ว่าทัดดาวก็สิบ่ได้พา ย่างชมดอกจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเฮาก็มี เฮาก็มีธุระ มีธุระที่สิไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสมัยนั้นก็คือที่สอนมัธยมก็คือที่ทัดดาวจำได้อยู่ก็สิมี สังอาจารย์พิภพสินธุโคตรเนาะจ้ะแล้วก็ สอนวิชาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์อิหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะแล้วก็ อาจารย์นั่นอุบลสินธุโคตรแล้วก็อาจารย์อุบลนี่สิสอนวิทยาศาสตร์แล้วก็ วิชาภาษาอังกฤษนี่สิเป็นอาจารย์นั่นอุไรศิริพิรมแล้วก็ ภาษาไทยนี่สิเป็นอาจารย์ทับทิม อาจารย์ทับทิม นามสกุลอาจารย์อิหยังเนาะวะ นามสกุลจันน้อยหรือหยังนี่ล่ะจ้าพี่น้องอัน ลืมหรือว่าเอาผิดเว้าถือประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สิมีอาจารย์ที่สอนนั่นวิชาคณิตศาสตร์เป็นอาจารย์แดงเนาะถ้าดาวก็ต้องขอโทษขออภัยที่ว่าจำชื่ออาจารย์บ่ได้แต่ว่า นับย้อนปีขึ้นหลังประมาณ4ปีที่แล้วก็ไปพ้ออาจารย์ยุ่น พ้ออาจารย์ยุ่น ตลาดคลองถมอยู่เมืองพลเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็อาจารย์แดงนี่สิพ้อดูจ้ะพี่น้องจ้าอาจารย์แดงนี่สิได้แฟนอยู่บ้านนั่นน้องแขมหรือบ้านอีโลนี่ล่ะจ้ะพี่น้องถ้าดาวก็จำบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้านั่นล่ะสมัยนั้นก็รู้สึกว่ามีความสุขหลายหลายเนาะพี่น้องจ้าแล้วกัน ฟังทางด้านนั่น หอประชุมทัดดาวก็สิบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าแดดมันร้อนแล้วก็ อันนี้ก็สิมาถ่ายบรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องรอบๆบริเวณระลึกถึงความเก่าความหลังอัน โรงเรียนมัธยมที่ทัดดาวเรียนเนาะจ้าพี่น้องทุกคนก็คงสิเข้าใจแล้วเนาะว่าทัดดาวจบอยู่ไสเนาะจ้าพี่น้องจ้าเอาล่ะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วทัดดาวก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจซอยติดตามทัดดาวมาตลอดผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ถ่ายแล้ว